ฮัลโหลพี่เจสัน
มึงจะเอาอะไร
พอดีว่าอุลตร้าแมนพี่เนี่ยแม่งเรตติ้งโคตรดีเลย
แล้วไง
นี่
คุณต้องแมนเด็กเกอร์
อืม
กูไม่แปลง
ของมันต้องลอง
ไม่ ฉันก็แค่อุลตร้าแมนที่ผ่านทางมาจะบอยปะเฮ้ย เฮ้ย
ไอเดี๋ยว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 
อ้าวทำไมวะ
มันคนละเรื่องหรือเปล่า
อ้าวมึงบอกว่าดีเคทไม่ใช่
เด็กเกอร์
อ้าวไม่ใช่เหรออ๋อกลางมันคล้ายๆกันนะโทษทีวะ โอเคเอาใหม่นะดูซะมึง เฮ้ย จงเป็นประกายจงเป็นประกายแฟลชดิกเกอร์ เอียส เอียส กูแปลงร่างให้พวกมึงดูแล้ว ซื้อซะของอยู่ในตะกร้าจิ้มเลย